โพธิญาณ
โมเลสักยานังนันติวัต
ตโน
เอ วันตวันวิจโย
โน
นิจยาสุจยมังคะเลอปรา
จิตปัน
ลังเกเสเสปตวิปุคคะเลอภิเส
เก
สัพพพุทธานังอาคาป
โต
ปโมจติสุนักตังสุมัง
คลังสุปปา
ตังสุโหติตังสุขโนสุมโห
ต
จัสุเยทังพระมจาริสุปทา
กินัง
กายกรรมังวา
จาก
กัมมังปทากินังปทา
กินัน
มโนกัมมังปณิทิเตปทา
กินัน
ปทากินานิกัตวานาลพัน
ตาน
เท ป ทากิเน อโยมกับพระ อรหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังภควันตัง เทมิกราบ สว่างคาโตภะคะวัต มังนามาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต กะสังโฆ สังฆังนามามิ คณะ คณะสงฆ์กราบพระกราบ กราบ